ดูหน้าหลงขึ้นหลงนิดนึง
มีคนที่จะกลัวมากกว่าเรา
ไว้ว่าพี่กลัวกว่ามินนี่เยอะ
ผ่านไปได้ผ่านไปได้
เชื่อว่าได้
โอ้เจ๊ตอนนี้นะคะอ้าว ตอนนี้นะคะเราสองคนก็มาอยู่กันที่
ซิปน่า
<laughs> อยู่กันที่กาญจนบุรี
อ้าว
เรามาอยู่กัน <laughs> คือเรามาที่ Tree Top Adventure Park ค่ะ คือเราจะมาเล่นแบบที่เป็น zipline กัน
เคยเล่นไหมเคยเล่นไหม
เคยเล่นเคยอยู่ตอนไปค่ายลูกเสือค่ะเคยไหม
เคยตามไปเล่น เคยมากาญจนบุรีไหม
ไม่มันดูเป็นจังหวัดที่ทุกคนจะต้องมาเที่ยวใช่ไหมคะแต่คือมินกับแฟรี่แล้วก็แบบพวกเราเหมือนไม่เคยมา
เที่ยว
อยู่บ้าน
เที่ยว
ห้างอยู่บ้านกินข้าว
เคยได้ยินล่องแพการไหม
แต่แพเคยได้ยิน
เคยได้ยินเรื่องผีค่ะ
เฮ้ย
ไปดูกันดีกว่า
ไปครับ
อุปกรณ์ตัวแรกจำชื่อไว้ด้วยนะครับตัวนี้มีชื่อว่า carabiner นะครับตัวนี้มีชื่อว่า
โอ้
ทีนี้วิธีใช้ง่ายๆเลยที่ใต้ safe เห็นไหม มันจะมีสติ๊กเกอร์สีแดงแปะไว้
ค่ะ
สีทางเราสไลด์ตัวนี้มานะครับเอียงนิดนึงสไลด์ลง แล้วก็หมุนช่องนี้ตามเข็มกลับ แล้วก็สไลด์ขึ้น
นี่ได้ไหมลูกถูกต้อง
เอ๊ะเอ๊ะเฮ้ยแฟรี่ก็โกงนี่แฟรี่เห็นใจแล้วอะแอบแอบแอบ
หลอกหลอก
ลอกก็เข้าไม่ได้ค่ะ
ที่ต้องให้ลองเพราะอะไรวะคนที่เขานำข้างหน้าเขาจะไปเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วมันกลับมาไม่ได้
ไปเลย
อุปกรณ์อีกตัวหนึ่งที่เห็นไหมตัวนี้มันมีชื่อว่าลอกนะวิธีเปิดเหมือนตัว carabiner เลยทีนี้ผมจะบอกว่าอุปกรณ์ตัวนี้จะใช้กับเกม zipline เท่านั้นนะครับแล้วเราจะรู้ได้ไงว่าเกมไหนเป็นเกม zipline ง่ายๆเลย ให้สังเกตตรงที่มีสติ๊กเกอร์สีน้ำเงิน เดี๋ยวผมจะขึ้นไปทำให้ดูก่อนรอบหนึ่งนะครับ โอเค เกม zipline เวลาเราไปเราไม่ต้องกระโดดนะเรายกขา
ลองเลย
เขาให้ลองอีกแล้วเหรอ
ต้องลองต้องลอง
สบายมากแฟรี่ลองก่อนเลยลูก
ส่งน้อง
ส่งน้องขึ้นไปก่อนเลยเหรอ
หนูรู้ไหมคะว่า zipline มีไว้ทำอะไร แต่หัวใจพี่อ่ะมีสีแดงนะหนูรู้ไหมคะว่า zipline มีไว้ทำอะไร แต่หัวใจพี่อ่ะมีสีแดงนะ หนูค่ะหนูรู้ไหมคะว่า carabiner มีไว้ทำอะไร carabiner เนี่ยมีไว้เกี่ยวกับสลิงใช่ไหมคะแต่หนูอ่ะเกี่ยวใจพี่ไปได้เต็มๆเลยนะคะ เกี่ยวใจพี่ไปได้เต็มๆเลยนะคะ carabiner เนี่ยมีไว้เกี่ยวกับสลิงใช่ไหมคะแต่เกี่ยวใจพี่ไปได้เต็มๆเลยนะคะ
ตอนนี้มินนี่ก็จะต้องเช็คข้างหน้าว่าพร้อมไหมให้ฉันไปได้หรือเปล่า
ให้ฉันไปได้หรือเปล่าหนูขาบอกฝั่งโน้นหน่อยค่ะ ไปได้หรือยัง
เอาจริงมันยากนะเราน่าทำได้ค่ะ ภายใน 5 4 5 ชั่วโมง จะส่งไปให้ขนาดนี้ เดี๋ยวไปเจอข้างบนค่ะ อันนี้ยังไม่เริ่มเลยนะคะ ผ่านมาแล้วชั่วโมงหนึ่ง เรากำลัง ตุ้งตุ้ยกับไอ้พวกนี้นะคะ
วินเข้าไปแล้วเนาะ
ใจเย็นใจเย็น
ยัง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 
นะรอข้างหน้า
มีโค้ชเรามีโค้ช
คอยเป็นห่วงเป็นใยอยู่ตรงนี้
ดี
เย็นมากไปได้เปล่า
มาเลย
ตัวหมุนอะ
ใจเย็น
ไปแล้วนะ
เก็บได้ยัง
นั่ง
เอา ความจริงเมื่อกี้คือตั้งใจใช่ป่ะ
ใช่ค่ะ
เออเอาคอนเทนต์
ไม่กลัวแล้ว มันจะง่ายแต่มันไม่ง่าย ไม่สองขาได้ไหมคะ
ไม่มีขาเบรกไง โอ้ โอเค
นี่หนูไม่ได้ว่ะ อันนี้หนูไม่ได้
นี่พี่รอรับอยู่
หลงพี่แล้วนะไอ้หลงหน้าพี่แล้วอย่าหายใจแทนได้ไหม เสียงหายใจมาถึงตรงนี้เลย
ดูหน้าหลงพี่หลงนิดนึง
ในคนที่จะกลัวมากกว่าเราว่าพี่กลัวกว่ามินนี่เยอะ
เทวะ ไปก็ไปวะ
ดึงแล้วมันไม่วืบแล้ว
ป๊าป๊าไปไหนแล้วคะ
ป๊าไปแช่ออนเซ็น
ป๊าป๊าชิลมากทิ้งลูก
ถ้าเราจะเดินมันจะต้องคงกว่ามาแล้ว
ทีมคิดไว้
นี่หนูกระแทกตรงเนี้ยเจ๊ ด่านนี้ด่านอะไรคะ
ใครจะมาก่อน
รอใครจะมา
เราต้องส่งกล้องไปก่อนไหมคะ
กล้องมีทางพิเศษ
กล้องเป็นการทางพิเศษปะ
หนูขอเป็นกล้องได้ไหมคะ อะไรอ่ะเนียนเป็นกล้องกันหมดเลยตอนนี้ ก็แค่เดินปะคะ
กล้องอ่ะมีทางพิเศษแต่ว่าคนที่ไม่ใช่กล้องอ่ะ
ใครจะลงคนแรกเนี่ย
พี่โบ
ทำไมอะคะ
ทำไมเหรอคะ
ทำไมมีอะไรคะ
อุปกรณ์ให้ผม
หรือว่าจะไปทางนี้เหรอคะอ๋อไม่ใช่ ฮะ
พี่รู้ว่าเขาจะให้ทำอะไรกระโดดลงเหรอคะใช่
ทางนี้เหรอคะ
หนูไม่กล้า
ไม่ได้กระโดดไม่ได้จริงว่ะเราจะทำให้มันลำบากทำไมคะคุณผู้ชม
เราก็ไปทางพิเศษ
เราไปง่ายๆก็ได้ค่ะ
ไม่ทางพิเศษมีไอ้รอยเชือกไปฝั่งนี้ ก็คือเดี๋ยวพี่ตากล้องอ่ะเดี๋ยวเขาต้องวนกลับมาอีกรอบนึง
แล้วมาดู
แล้วก็มาโดด
ไอ้คนไปก่อนนี่ก็ นายมาตรงนี้แหละ
ไอ้ลงเพิ่งมาลงเราลืมลงยังไม่เห็นภาพ
ใช่ไม่ไปแล้ว
ไปที่หนังชีวิตเลยตอนเนี้ย
ทำไงดีอ่ะ
พี่อยากปีนต้นไม้ลงไปอ่ะ
โอเคตายพร้อมแล้วได้เลยนะ
ไป
พี่โบเดี๋ยว
ตูดไปเลย
พี่ชายจะขอโทษมินนี่นะที่พี่ชายพามาเล่นอะไร
กึบเดียวกึบเดียวเร็ววิดีโอเมมจะเต็มแล้วพี่โมน่ะ
1 2 3ไม่ไปแล้วไม่ไปแล้ว
ปล่อยไหมปล่อยไหม
สุดยอดไปเลยค่ะ
พี่โตหนูว่าถ้าไปก่อนอะได้เว้ยถ้าแบบเนี่ยเริ่มนั่งสักพักหนึ่งแล้วมันไม่ได้แล้ว
มันเริ่มเห็นคนอื่น
มันใจเปรี้ยว
มันใจเปรี้ยว
ไม่ดีเลย
ตอนแรกพี่มายืนครั้งแรกพี่ก็ ไม่เท่าไหร่หรอกแต่พอนั่งตรงเนี้ย
ขาหย่อนไง
พร้อมไหม
ก่อนได้ปะคะ
ได้มินนี่แพรรี่ไปก่อนเลย มาใคร
ใช่ไปก่อนไหม
ให้ไปก่อน
ไม่ไหว
จริงเหรอให้เจไปก่อนนะเป็นครั้งแรกที่แบบว่ารู้สึกว่าเป็นพี่จริงๆ
นี่
เขาบอกว่าทำประกันหรือยัง
เรียบร้อยแล้ว
ไม่เรียบร้อยก็คือแค่เซ็นชื่อว่าแบบ
ปล่อยนี่ปล่อยเลยจับอันนี้อย่างเดียวจับอันนี้อย่างเดียว
จับอันนี้อย่างเดียว
ใช่สองมือเลย
สองมือ
ใช่
ไปฮึบฮึบ
มันไม่แค่ฮึบอะดิ
ฮึบจริงๆแบบหายใจเข้าแล้วฮึบไว้
มันฮึบจริงๆเว้ยลงไปถึงแม่งแบบมันเจ็บความรู้สึกนึงเลย
ผ่านไปได้ผ่านไปได้
พี่เชื่อว่าได้ พี่มั่นใจว่าได้ทำได้เราสองมือจับไว้
เราไหลลงไปเลยเหรอคะ
จับไว้จับไว้จับเชือกไว้
จับเนี่ยเหรอโห ตูดลงไป โอ้
พี่เชื่อว่าได้
โห ตูดลงไป เอาไว้
เออ
เฮ้ย เอาวะ
ไป
เอาไว้
เออ
ไปหนึ่งสอง
จับตะข่ายครับ โอเค
ขอบคุณค่ะทุกคน
แฟรี่
รู้สึกเป็นพี่ของน้องก็วันเนี้ย
โดดลงมาเราไปฉลองกันดีกว่า
พร้อมเลยปะ
ไม่พร้อมค่ะ
เมื่อกี้เราบอกอะไรเข้าทีแล้วเราออกเลยไงอย่าไปทำใจนาน เชิญดี
ไม่ไหวแล้ว
เฮ้ยไม่ต้องดู ไม่ต้องดู
โอ้ยมันไม่กล้า
มันชนะตัวเองนะเว้ย
ไม่อยากชนะ มันไม่กล้ากระโดดอ่ะ
ที่มาแล้วเอาว่าเอาไงจะโดดเองหรือจะไงหนีเร็ว หนีแล้วหนีแล้ว
หนีเร็ว หนีเร็ว หนีกลับมาเร็ว
ไม่อย่าเพิ่ง
ไม่พักไม่พัก
ไม่อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
ขยับไปทีนิด
ไม่พี่อย่าส่งอย่าส่ง
ไม่ส่งไม่ส่ง
ไม่ส่ง
จับไว้
ให้เราออกเอง
เฉย
ให้เรา
ให้ลองเอง
ให้เราออกเอง
หนูไปเอง
ก็รู้ว่าไปเอง
หนูก็ออกเอง
ขยับมาขยับมาทีละนิด
หนูไปเองดีกว่า
ตัวนะโอเค
ขอไอโฟนบ้างอ่ะ มาแล้ว บ้าไอโฟน
เท่าไหร่
ก็ไม่ก็เท่าไหร่อ่ะไม่กี่พัน
จะโดดเอง
ไม่กี่พันเจ๊ออกให้ถ้าให้พี่เขาจับเจ๊ไม่ออก
ไม่อยากได้โฟนเลยค่ะ
ทำอะไรพี่ไม่พักไม่พัก เชิญดี
ไม่ไหวแล้ว โอ๊ยมันไม่กล้า
ชนะตัวเองนะเว้ย
ไม่อยากชนะ
เลยออกไปเลยออกไปเลยออกไปเลย เอาไปเลย
เก่งมาก จับจับจับ ฮึบเดียวฮึบ ฮึบ
สันเหรอ
เห็นควันไหมคะ มันร้อนมาก
โหควันแหละที่เหม็นอะ
ว่า เอ้ย หลังจากที่เราไปทำการ zipline มานะคะ
แล้วก็มานั่งแช่เท้าตรงนี้นะคะ เพราะจริงๆที่นี่เนี่ยมันจะมีบ่อ 40 องศา 42 ใช่ป่ะ
ใช่มีแบบ
แล้วก็มา 43 หรือเปล่า เนี่ยตอนนี้ <laughs> 43 องศาเพื่อผ่อนคลายเส้นที่เราไป <laughs> ขึ้นเมื่อกี้นี้มานะคะ จริงๆก็คือมันเป็นการ zipline ที่จริงจังครั้งแรกของเรา ไม่คิดว่าจะมีไอ้ด่านนั้นน่ะ ไอ้ด่านนั้นน่ะพี่ชาย
ด่านถลายตูดอะ
ไอ้ด่านที่แบบต้องลงมาคือ ถ้าดูจากกล้องอ่ะมันอาจจะดูไม่สูงเลยแต่คือการตัดสินใจตรงนั้นนะมันเหมือนแบบ กูจะเอาชีวิตไปแลกกับอะไรอย่างงี้จริงเหรอวะ แล้วมองไปแบบมีสลิงเส้นเดียวอ่ะมันต้องแบบตัดสินใจ
แต่มันแบบ
แล้วโดดมาแล้วเป็นไง
โล่ง
เสียวอย่างที่คิดไหม
จริงๆมันไม่เสียวเลยแต่คือมันแค่แบบคือตอนแรก
มันแค่แบบวืบตรงแบบตอนแรกเลยแต่พอมันแกว่งแล้วอ่ะก็โอเคแล้ว ใครที่มาที่กาญจนบุรีนะคะ ก็อยากเล่น zipline มันๆแบบออกกำลังกายอ่ะคือมาที่นี่เลยสุดจริง
พวกเรานะคะสองคนจะอยู่ที่นี่กันอีกยาวๆตั้ง2 วันนะคะ เราไปดูกันว่าเราจะไปทำอะไรกันบ้างค่ะ
ใช่ค่ะ ไปกันดูต่อ EP หน้าไปดูกันต่อ
ไปดูกัน
EP หน้าค่ะ